เอานะครับมาดูตาภาษาอันว่าดาบททั้งหลายปัญจสตาผู้มี105เป็นประมาณ สุตวาวะฟังแล้วเพียววจนังซึ่งคำอิติว่าพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าอิติดังนี้ ปักไคหะประคองแล้วอัญชลิงซึ่งอัญชลี เทวตายะ อุทายะลุกขึ้นแล้วปักไคหะประคองแล้วอัญชลีซึ่งอัญชลีเทวตายะต่อเทวดา แล้วก็ตรงนี้ครับมันมีเลขในซ้อนเลขในอยู่ให้ระวังด้วยครับ ต้องขึ้นวัตวามาตรงนี้ครับหลังเนี่ย นี่นะไม่ใช่ขึ้นมาหลังพุทโธนะ หลังวเทสีติเนี่ย วัตวากล่าวแล้วอิติว่า แล้วก็ต่อสิตัวเนี้ยครับตวังอันว่าท่านวเทสีกล่าวแล้วว่ากล่าวแล้วอิติว่า พุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าอิติดังนี้อิติดังนี้ เทวตัง ยังเทวดา ปฏิชานาเปตวา ให้รู้เฉพาะแล้ว ติคตุง3 ครั้งอิติว่า เนี่ยครับยากครับมันเหมือนมันก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยคลุกคลิกถ้าเป็นบอลก็คลุกคลิกหน้าประตูไปไปมา ถ้าแปลได้ก็แสดงว่าโกเนี่ยจับได้ ถ้าแปลไม่ได้ก็โดนยิงประตูครับ เทวตังยังเทวดาปฏิชานาเปตวาให้ปฏิญาณแล้ว ติกตุง3 ครั้ง อิติว่าอหังอันว่าเราวทามิย่อมกล่าวอิติว่าพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าอิติดังนี้อิติดังนี้ นะครับทีนี้ ดูต่อนะครับอุทาเนตวาเปล่งแล้วอุทานังซึ่งอุทาน อิติว่าเอโส สัทโธใช่ไหม ไม่ใช่ เอโส โคโสปิโข แม้อันว่าเสียงอันกึกก้อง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 แล เอโสนั่นทุลโภ เป็นเสียงอันบุคคลได้โดยยาก โลกัสมิงในโลกโหติย่อมเป็น กึกก้องในเสียงกึกก้องอิติดังนี้ อาหังสู่กล่าวแล้วอิติว่าเทวเตดูก่อนเทวดา ตรงนี้ก็แปลยากนะครับนี่คือประโยคยากล้วนๆเลยนะครับเนี่ย เลขในนี้เป็นประโยคยากลืมบอก ครับแล้วก็เลขในที่กำลังจะแปลนี้ก็เป็นประโยคยากทั้งแท่งเลยครับ อัมหะมายังเนี่ยนะครับมายังอเทวเตดูก่อนเทวดามายังอันว่าเราทั้งหลาย ตยาสุนาปิตา เป็นผู้อันท่านให้ฟังแล้ว ตยาสุนาปิตาเป็นผู้อันท่านให้ฟังแล้วสัทธังซึ่งเสียงอสุตปุพัง อันตนไม่เคยฟังแล้วกัปปะสตาสหัสเสสุสิ้นแสนแห่งกัปทั้งหลายอเนเกสุมิใช่หนึ่งอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้น อันเตวาสิการว่าอันเตวาสิกทั้งหลายอโวจุง อโวจุง ได้กล่าวแล้วเอตังวจนังซึ่งคำนั้นอาจริยังกะอาจารย์อิติว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นมายังอันว่าเราทั้งหลายคัจฉามะจะไปสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอิติดังนี้ อาจาริโยอันว่าอาจารย์อาหะกล่าวแล้วว่าตาตาแน่พ่อทั้งหลาย เศรษฐิโนอันว่าเศรษฐีทั้งหลายตโยสามผู้อุปการะเป็นนะเป็นผู้มีอุปการะมากอัมหากังแก่เราทั้งหลายโหนติย่อมเป็นใส่เข้ามานะไม่ใส่มาไม่ได้นะ มายังอันว่าเราทั้งหลายคันหิตวารับแล้วภิกขังซึ่งภิกษานิเวสเนในนิเวศเตสังเศรษฐีนังของเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้นสเวในวันพรุ่งอาจิกิตวาบอกแล้วเตสังปีเศรษฐีนางแก่เศรษฐีทั้งหลายแม้เหล่านั้นขมิตสามะจากไป ตาตาแน่พ่อทั้งหลายตุงเหอันว่าท่านทั้งหลายกาลังยังการอธิวาเสถะจงให้อยู่ทับเถิดนี่ครับอธิวาเสถะระวังด้วยนะ ประโยคแบบครับ ต้องแปลว่าจงให้อยู่ทับเถิดเตตาประสานว่าดาบททั้งหลายเหล่านั้นกาลังยังการอธิวาเสถะ ให้อยู่ทับแล้ว อิติดังนี้ปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้นเศรษฐิโนอันว่าเศรษฐีทั้งหลายยาคู่พัดตังยังข้าวต้มและข้าวสวยสัมปาเทตวาให้ถึงพร้อมแล้วบุคลังยังบุคคลปัญญาเปตวาให้ปูลาดแล้วอาสนานิซึ่งอาสนะทั้งหลายยตวารู้แล้วอิติว่า เลในประโยคยากครับ ทำเครื่องหมายไว้เลย ประโยคยากครับอัจฉะอันว่าวันนี้ อันว่านะครับไม่ใช่ในวันนี้แล้วนะ อัจฉะอันว่าวันนี้ อาคมนะทิวโส เป็นวันเป็นที่มา อายานังแห่งพระคุณเจ้าทั้งหลายโนของเราทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อาทายะพาเอาแล้วเตตาปเสซึ่งดาบททั้งหลายเหล่านั้น คันตวาไปแล้วนิเวสนังสู่นิเวศตาปเสยังดาบททั้งหลายนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วอทังสู่ได้ถวายแล้วภิกขังซึ่งภิกษาเตตาประสานว่าดาบททั้งหลายเหล่านั้นกตาภัตกิจจาผู้มีกิจด้วยพัดอันกระทำแล้ววะทิงสู่กล่าวแล้วอิติว่า มายังอันว่าเราทั้งหลายขมิตสามหาเศรษฐิโน ดูก่อนมหาเศรษฐี มายังอันว่าเราทั้งหลายขมิตสามะจากไปอิติดังนี้ เศรษฐีโนอันว่าเศรษฐีทั้งหลายขึ้นมานะครับประธานเนี่ยระวังขึ้นมาผิดด้วย เศรษฐีโนอันว่าเศรษฐีทั้งหลายอาหังสู่กล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ครับประโยคยากนะครับ พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญปฏิญญาอันว่าปฏิญญา ตุงเหหิ อันท่านทั้งหลายขหิตารับแล้ว อัมหากังแก่เราทั้งหลาย มาเสตลอดเดือนทั้งหลายวัสสิเกอันมีในฤดูฝนจัตตาโรสี นะนุมิใช่หรือ นี่ขู่ด้วยนะมีการขู่ ท่านรับปากว่าจะอยู่ตลอด4 เดือนไม่ใช่หรือมีการขู่ด้วยนะ ต่อไป อิทานิในการนี้ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายคัจฉทาจะไปกหังฐาเนในที่ไหน อิติดังนี้ ตาประสานว่าดาบททั้งหลายอาหังสู่กล่าวแล้วอิติว่ากิระได้ยินว่าพุทโธว่าพระพุทธเจ้าอุปันโนเกิดขึ้นแล้วโลเกในโลกธรรมว่าพระธรรมอุปันโนเกิดขึ้นแล้วสังโฆว่าพระสงฆ์อุปันโนเกิดขึ้นแล้ว ตัดสมาเพราะเหตุนั้นมายังอันว่าเราทั้งหลายก็ไม่สามารถจะไปสันติกังสู่สำนักสัตตุของพระศาสดาอิติดังนี้ เศรษฐีนอนว่าเศรษฐีทั้งหลาย ปุจฉิงสุขึ้นมานะครับถามแล้วอิติว่าปณะก็ คันตุง อันว่าอันไป แปลตรงๆเลยนะครับคันตุงอันว่าอันไป สันติกังสู่สำนักสัตตุของพระศาสดาตัสสะพระองค์นั้น วัตติย่อมควรตุมหากังเอวะแก่ท่านทั้งหลายนั่นเที่ยว กิ้งหรือ อิติดังนี้ความหมายก็คือว่าการไปหาพระพุทธเจ้าเนี่ย เหมาะแก่พวกท่านเท่านั้นหรือว่าเหมาะแก่คนอื่นด้วย ดาบทก็ตอบว่าตาประสานว่าดาบททั้งหลายอาหังสู่กล่าวแล้วว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ ขมนังอันว่าการไปอันเยสังชนานังของโจรทั้งหลายเหล่าอื่นสัทธาราอันพระศาสดาอวาริตังไม่ทรงห้ามแล้วประโยคนี้เป็นประโยคกินปอครับ ยังไงก็แปลไม่ได้หรอกครับถ้าจำไม่ได้จ้างก็แปลไม่ถูก ถ้าจำได้ถึงจะแปลถูกนะประโยคนี้ แล้วรอกินตัวนี้ด้วยนะครับ โอ้4 โมงแล้ว ถ้าไม่ขึ้นมาตามนี้โดนนะครับแล้วก็แปลยากมากนะครับตรงนี้ โดนแน่ๆครับไม่ต้องห่วงเราออกมาได้กินแน่ อย่าส่งกระดาษเปล่ามาก็แล้วกัน <laughs> กลัวอย่างเดียวส่งกระดาษเปล่ามาไม่มีที่กิน เอานะครับ เศรษฐีนวลว่าเศรษฐีทั้งหลายอาหังสู่กล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายกาลังยังการอาคเมถะจงให้มา ให้คอยนะครับอาคเมถะมยังปีแม้นว่าเราทั้งหลายกตวากระทำแล้วปริวัติฉังซึ่งการตระเตรียมคัจฉามะจะไปอิติดังนี้ ตามภาษาอันว่าดาบททั้งหลาย อาหังสู่กล่าวแล้วอิติว่า ตาภาษาว่าดาบททั้งหลายวัตวานะครับตัวนี้ วัตวากล่าวแล้วอิติว่าตุมเหสุครั้นเมื่อท่านทั้งหลายกรณเตสุกระทำอยู่ปริวัติฉังซึ่งการตระเตรียม ปาปัญจวนว่าความเนิ่นช้าโหติย่อมมีอัมหากังแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้มายังอันว่าเราทั้งหลายคัจฉามะจะไปปุระโตข้างหน้าตุมเหว่าท่านทั้งหลายอาคัจฉายาถาพึงมาปัจจโตข้างหลังอิติดังนี้ คันตวาไปแล้วปุเรตรังก่อนกว่าทิศวาเฝ้าแล้วสัมมาสัมพุทธังซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอภิภวิตวาชมเชยแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้วนิสีทิงสุนั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดแห่งหนึ่ง อาถาครั้งนั้น สถานว่าพระศาสดากเถตวาตรัสแล้วอนุปุพีกถังซึ่งอนุปุพีกถาเทเสสีแสดงแล้วธรรมังซึ่งธรรมเนสังตาภาษานังแก่ดาบททั้งหลายเหล่านั้นเทศนาประโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งเทศนานี่เป็นประโยคยากทั้งแท่งเลยครับทั้งหมดเลย แล้วก็รอกินด้วยนะครับรอเสียบด้วย สัพเพตาประสานว่าดาบททั้งหลายทั้งปวงปัตตวาบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหัตสหกปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายยาจิตวาทูลขอแล้วปปัจชังซึ่งการบวช เนี่ยครับมายากตรงนี้ ยากท้ายๆเนี่ยมันจะแปลไม่ได้ครับไปทวนหลายๆรอบก็แล้วกันนะครับ ทูลขอแล้วซึ่งการบวชแล้วก็อิทิมยปตาจีวรธาราวสัสติกเถราวิยะเป็นผู้ราวกะว่าพระเถระผู้มีร้อยแห่งการฝนนะครับ เป็นผู้ราวกะว่าพระเถระผู้มีร้อยแห่งการฝน แล้วก็อิทิมยปตาจีวรธราผู้ทรงไว้ ธราเนี่ยคือทรง ซึ่งบาทและจีวรอันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์ อเหสุงได้เป็นแล้ววจนะสมนันตรังเอวะในลำดับแห่งพระดำรัสอิติว่า พิตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายภิกขโวเป็นภิกษุหุตวาเป็นเอถะจงมาอิติดังนี้ ไปแปลหลายๆรอบครับตรงนี้ หลายๆรอบเลยนะครับตรงนี้ ไม่งั้นแปลไม่ได้ครับ แล้วก็ ยังไงก็ตามนะครับทั้งสามหน้านี้เป็นสามหน้าที่แปลยากมากสำหรับ ประมาณ 6-7 รูปสามารถแปลได้นะครับแต่ว่ารูปที่